ทุกคนได้เห็นคุณยาย Granny ภาค 3 บน Steam ที่มีภาพอัปเดต 1.1 รถไฟไหมฮะ เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานมันปล่อยเมื่อวานนะที่เป็นรถไฟฮะ ที่มันไม่ได้อัปเดตบน Android ฮะ อัปเดตแค่บน PC และ Android ก็มาถึงฮะทุกคน มีอัปเดตห้องรถไฟบน Android แล้วนะฮะทุกคน บอกตามตรงนะของจริง เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้คือแบบตกใจมากเลย เฮ้ย มันมีจริงด้วยเหรอ คือแบบตกใจมากๆฮะ มันจะมีห้องรถไฟแล้วเฮ้ย คือตื่นเต้นจริงๆฮะ ตื่นเต้นมากมาก แต่ผมจะให้ดูเลยฮะ จะให้ดูเต็มๆฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เห็นรูตรงนั้นไหมฮะ เห็นรูตรงนั้นไหมฮะ เหมือนบน PC เป๊ะเลยฮะ เป็นห้องรถไฟนั่นเอง รอมานานนะ ไม่ได้รอนานหรอก รอมา 1 วันนะ <laughs> มันเพิ่งปล่อยบน PC เมื่อวานนะ วันนี้ปล่อยบนมือถือแล้ว ก็เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อกี้ฮะ โห เนี่ยฮะ เหมือนบน PC เลยใช่ไหมฮะ นี่ เป็นไง ของจริงนะไหม ของจริงนะ ไม่ใช่ตัว fan-made นะเนี่ย นี่มันตัวหุ่นยนต์นี่หว่า เออ อ๋อ อันนี้ หุ่นยนต์ตัวนี้ใช่ไหม เออ ใช้ได้นะ แล้วก็เป็นอัปเดตใหม่ของ Granny ภาคที่ 3 นะฮะทุกคน ขอบคุณมากฮะที่อัปเดตบนมือถือด้วยนะฮะ นี่รถไฟ รถไฟนะฮะ หุ่นยนต์นี่ อืดอืดอะไรอะ นี่ฮะ ว้าว รถไฟ ของจริงนะเนี่ย มีห้องทางไป มีทางไปแต่ไปไม่ได้ ประตูมันปิด ฝั่งนี้ก็มี อันนี้ฝั่งด้านหลังใช่ไหม หุ่นยนต์ หุ่นยนต์อะไร เฮ้ย เสียงของภาค 1 แม่เหรอ กระดิ่งภาค 1 แม่ กระดิ่งของภาค 1 ฮะ เสียงนี้ ใช่ครับ ภาค 1 ก็เป็นอัปเดตของภาค 3 นะฮะ บน Android นะฮะ ใครอยากอัปเดตไปอัปเดตได้บน Google Play และ App Store นะฮะ แต่โทรศัพท์ผมมันเป็นรุ่น Android ก็เลยต้องโหลดบน Play Store เท่านั้นนะ โหลดบน App Store ไม่ได้ เออ อุ้ย หุ่นยนต์มันมาทำไมวะเนี่ย